สื่อเกาหลีตีข่าวลิซ่า ศิลปินเดี่ยวผู้สร้างสถิติสุดปังสนั่นโลก สื่อดังค่ะเดเวอร์รายงานข่าวว่าแม้ว่าจะผ่านไปเกือบหนึ่งเดือน หลังจากที่มีการประกาศว่าเพลง Money ของน้องลิซ่า BLACKPINK เข้าสู่ ยู เค Official Chart Single Top หนึ่งร้อย ในอันดับที่ แปดสิบเอ็ด นี่เป็นเพลงที่ สอง ค่ะต่อจากเพลงไตเติ้ลลาลิซ่าหรือว่าลลิสาซึ่งอยู่ในอันดับที่ หกสิบแปด ในสัปดาห์แรกของการปล่อยอัลบั้มถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่เพลงจากอัลบั้มของศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ติดอันดับในชาร์ตนี้ไม่ว่าจะไม่ใช่เพลงไตเติ้ลของอัลบั้มค่ะแต่ว่าเพลง Money ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีค่ะจากแฟนๆเพลงทั่วโลกทำให้น้องลิซ่าเป็นศิลปิน K-pop หญิงคนแรกที่ติดอันดับ Rap Digital Song Sales Chart ของ Billboard และนิตยสารเศรษฐกิจของ Forbes ที่เป็นนิตยสารเกี่ยวกับธุรกิจและก็การเงินในสหรัฐอเมริกาค่ะโดย Forbes ค่ะกล่าวว่าลิซ่าทำลายอุปสรรคในตลาดฮิปฮอปที่ศิลปินอเมริกันเป็นกระแสหลักและก็ประสบความสำเร็จระดับประวัติศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าตลาดแรปต่างประเทศในสหรัฐอเมริกาและก็หวังว่าความสำเร็จนี้จะปูทางให้สำหรับศิลปิน K-pop มากขึ้นเพลงเพิ่งกระโดดขึ้นอันดับที่ เก้า ด้วยความนิยมอย่างต่อเนื่องในชาร์ต Spotify ทั่วโลกซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสตรีมเพลงที่ใหญ่ที่สุดในโลกวิดีโอการแสดงพิเศษของ Money ได้อันดับที่หนึ่งในวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดบน YouTube ในสัปดาห์แรกของการเปิดตัวและอันดับที่สองในสัปดาห์ที่สองเช่นกันใช้เวลาเพียงสัปดาห์เดียวก็มีผู้เข้ารับชมมากกว่าหนึ่งร้อยล้านครั้งวิดีโอท่าเต้นที่โพสต์บน YouTube เมื่อวานนี้อันดับที่สิบได้อันดับหนึ่งในวิดีโอที่ได้รับความนิยมทั่วโลกโดยมียอดวิวถึงสิบล้านครั้งในเวลาเพียงวันเดียวเท่านั้นค่ะ Forbes ค่ะยังได้กล่าวต่ออีกค่ะว่าลิซ่าประสบความสำเร็จอย่างมากในฐานะศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop โดยเพลงไตเติ้ลลลิซ่าติดอันดับ iTunes Top สอง Chart ใน เจ็ดสิบแปด ประเทศและติดอันดับ Top หนึ่งร้อย ของเพลง YouTube ทั่วโลกเป็นเวลา สอง สัปดาห์ติดต่อกันหลังจากนั้นก็ได้อันดับที่สองใน ยู เอส Billboard Global สองร้อย แปดสิบสี่ ใน Billboard Hot หนึ่งร้อย และก็อันดับที่ สิบห้า ใน Spotify Global Chart ยืนยันการมีอยู่ในตลาดป๊อปเป็นกระแสหลักซึ่งยอดขายอัลบั้มนั้นสูงเป็นประวัติการณ์จากการนับโดย Hanteo Chart มีการบันทึก เจ็ดแสนสามหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบ ชุดประสบความสำเร็จอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในฐานะศิลปินหญิง K-pop จนถึงตอนนี้ยอดขายรวมจากต่างประเทศมีมากกว่า แปดแสนหนึ่งหมื่น ชุดมิวสิกวิดีโอสำหรับลลิซ่าก็มีการตอบรับที่ยอดเยี่ยมเช่น YouTube Queen หรือว่าราชินีแห่ง YouTube ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่ปล่อยออกมาก็ได้รับตำแหน่งเป็น Best Solo Artist in the World ด้วยยอดวิว เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้งและก็มียอดวิวถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งใน สอง วันซึ่งเป็นสถิติที่สั้นที่สุดสำหรับศิลปินหญิง K-pop เดี่ยวและทำลาย สองร้อย ล้านวิวในเวลาเพียง สิบสาม วันเท่านั้นทำลายสถิติใหม่สำหรับศิลปินหญิงเดี่ยว K-pop ที่สั้นที่สุดอีกด้วยค่ะและก็อัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าค่ะยังทำให้เกิดความรู้สึกร้อนแรงวันแล้ววันเล่ายังทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับอิทธิพลอันทรงพลังของ BLACKPINK หลังจากทำกิจกรรมจำนวนผู้ติดตามช่อง YouTube ของ BLACKPINK ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้ทะลุ หกสิบแปด ล้านคนทำให้บัลลังก์ของพวกเธอค่ะยังคงแข็งแกร่งในฐานะศิลปินระดับโลกและจำนวนการดูวิดีโอของสะสมเกินกว่า ยี่สิบ พันล้านครั้งไปแล้วเรียกว่าลิซ่าค่ะล่าสุดได้รับการตีพิมพ์ในสำนักงานข่าวที่ใหญ่ระดับโลกเลยอย่างเดเวอร์และก็ฟอร์บเรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆต้องขอแสดงความยินดีแถมล่าสุดนี่ค่ะ ไอ จี ของน้องลิซ่าก็ทะลุ หกสิบสาม ล้านกว่าคนไปแล้วเรียกว่าปังสุดๆไปเลยแฟนๆค่ะฉลองกันหนักมากขอแสดงความยินดีกับทุกความสำเร็จเลยค่ะลิซ่า